สวัสดีครับ ผมนายเปียชัยสุคน115ครับ
สวัสดีครับผมนายพรเทพแก้วทุ่ง116ครับ
เริ่ม simulator
โบราณเก่งเนาะ สัญญาณต้อง
กดหน้า2จะเปลี่ยนหน้าเป็นหน้า2กดสตาร์ทมอเตอร์1ทำงานแบบค้างสภาวะ กด stop มอเตอร์1หยุดทำงาน กดหน้า3จะเปลี่ยนหน้าเป็นหน้า3กดสตาร์ทมอเตอร์2ทำงานแบบค้างสภาวะ กด stop มอเตอร์2หยุดทำงาน กด home จะกลับมาหน้าแรก กดหน้า3จะเปลี่ยนหน้าเป็นหน้า3กดหน้า2จะเปลี่ยนหน้าเป็นหน้า2กด home จะกลับมาหน้าแรก ขอบคุณครับ